อึ่งเผ้าหรืออึ่งปากขวดหรืออึ่งโขก เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก จะมีลักษณะเฉพาะตัว มีความยาวประมาณ 50-70 มิลลิเมตร ลำตัวอ้วนป้อม หน้าสั้น ปากแคบทู่ ไม่มีฟันเหมือนกบ มีตาเล็กหูสั้น ลำตัวสีน้ำตาล หรือสีเทา อึ่งจะมีอายุกี่ปี อึ่งจะมีอายุเต็มที่ประมาณ 10 ปี มีการแพร่พันธุ์ค่อนข้าง กว้างขวาง มีอยู่ในอินเดีย ศรีลังกา จีนตอนใต้ พม่า เวียดนาม ลาว กัมพูชา ไทย จนถึงคาบสมุทรมลายู อึ่งจะสูญพันธุ์หรือไม่ อึ่งไข่ จัดว่าเป็น ไม่จัดว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ในปัจจุบันนิยมบริโภคอึ่งแม่ไข่กันมากนะครับ ราคาสูง ถึงตัวละ 20-25 บาทต่อตัวในช่วงฝนหาแรกนะครับ มีการเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ได้นะครับ เพราะความ ชอบบริโภคกันนะครับ ก็มีการคิด เลี้ยงกันอยู่แต่มีไม่มากนะครับ เลี้ยงยากไงนะครับ อึ่งจะมีราคาแพงในช่วงฝนหาแรกนะครับ กิโลกรัมละ 300-600 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผู้ไม่ค่อยแพงนะครับ ประมาณ 13-15 ตัวต่อ 50 บาทนะครับ เพราะความมีรสชาติดีของอึ่งนำมา ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ ชาวบ้านจึงล่ากันมาเป็นอาหารและนำมาขายเป็นรายได้เสริม ที่ขายง่ายขายได้รวดเร็วได้เงินดีนะครับ อึ่งหรืออึ่งอ่างจะมีผิวหนังที่มันนะครับ มันลื่น สีน้ำตาลก็มีลายขาว ตัวโตเต็มที่ก็ยาวประมาณ7 เซนติเมตรนะครับ จะร้องเสียงดังกลางวันนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ จะร้องเสียงดังระงม เพราะมากนะครับ ตามความคิดของ ชาวบ้านภาษา ชนบทกันนะครับ ชาวบ้านจะหาอึ่งมารับประทาน ปีละครั้งนะครับ อึ่งจะออกปีละครั้งช่วงฝนตก หาแรกๆนะครับ เนื้ออึ่งจะมีเนื้อนุ่ม อร่อยนะครับ บางคนก็หามาแล้ว ก็เก็บไว้ รับประทานในช่วงวันถัดไปนะครับ ก็หาผ่าเอาขี้เอาไส้ออก ใส่ถุงพลาสติกใส แช่ ในช่องแข็งเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับไว้รับประทานในโอกาสวันหลังที่ยามขาดแคลนนะครับ การหาอึ่งบางคนก็หามาขายเป็นรายได้ที่ดีนะครับ บางคนก็เป็นพ่อค้าปลีก ขายปลีกกันเลย แต่หามาได้ก็ขายไปเลยหน้าบ้าน หรือตามท้องตลาดในชุมชนก็ได้นะครับ ถุงละ 20 50 100 แล้วแต่ปริมาณจำนวนอึ่งนะครับ แต่ก็หาได้น้อย เริ่มหายากนะครับ เพราะคนบริโภคกันมาก ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ บางคนก็เป็นพ่อค้าส่งมารับซื้อในถิ่นของเราเลยนะครับ สามารถส่งอึ่งไปขายในยังต่างถิ่น เพื่อให้คนต่างถิ่นที่ได้บริโภคกันนะครับ บางต่างถิ่นบางที่ก็ยังไม่มีฝนตก อึ่งก็ยังไม่ออก ก็จะเอาอึ่งอีกที่หนึ่งไปขายอีกที่หนึ่งนะครับ คนเป็นพ่อค้าปลีกก็จะมีรายได้เสริมที่ดีทีเดียว ปีหนึ่งก็ได้หลายพันหลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ อึ่งอ่างมันจะชอบดินทรายนะครับ จะชอบอยู่ตามข้างสระข้างหนอง ข้างลำห้วยนะครับ ดินทรายดินร่วนนะครับ ดินลูกรังนี่ไม่ค่อยชอบอยู่นะครับ ตามภาษาของอึ่ง มันจะชอบดินร่วนนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ มีบางคนก็พยายามเลี้ยงนะครับ เลี้ยงใช้ฝาสังกะสีกั้นรอบๆสระ แต่ก็มีปัญหาลักหนี หรือมันมีงูมากินนะครับ มีปัญหาอยู่เลี้ยงยากเหมือนกันนะครับ ปีหนึ่งก็รับทานครั้งเดียวจึงมีราคาแพงนะครับ ราคาแพงมากเลย